สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขคนมาสมองสุบอนพ่อๆกับช่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
พวกกระแดดพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
สบายพี่น้องมันแดดพี่น้อง
บ่มีแนวมงพี่น้องบ่มีตะงอ ทำใจ ทำแม่ตำบักหุ่ง ใส่หมากกระทิน
แดดกระแดดพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกปรุงใส่ปลาแดกปรุงนะแม่
ปรุงใส่
ใช่แต่ปลาแดกปรุง
บ่แซ่บ มันบ่พอที่น้องเดือน
น้องบ่มัก ใส่บักนาวตอนนี้พี่น้องเลย ใส่อีกไหม
มันสิสมโพดพี่
เบิ่งมาพริกพี่น้อง
เอาไปดมเบิ่ง
ใส่หมักเล่นพี่น้องเอ้ยบ่นาวดอก ของเฮาหั่นนะกำลังเป็นงัวเขาไปมุ่นวัดจน
ปล่อยละเอียดแล้วเด้
จนบ่อยากแนมเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ย งัวเฮ็ดคักอีหลีอีหลอ อย่าใส่เบิด
บ่ใส่แล้วมาเกาะมาแหละ
อันนี้บ่ขอกเป็ด เอาหมองพูดมันจะได้หลีกนะ
เอ้าอีแมงใส่น้ำปลามันอยู่
อ้อมเอาหมองพุ่นหมองมาหอดห้องน้ำ
ของแสบของนัวลงไปครับพี่น้อง
ได้หล่นเบิด
เจ้า
มันจะมีน้ำหลีกห้องน้ำไหลออกจากห้องน้ำนะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย หอมเตดังห่วยห่วย นี่น้ำลายแตกเด้
ใหญ่ บ่ติดมันก็ใหญ่ไปเลย
มันได้คือบ่เท
แม่เปลี่ยนผ้าโต๊ะใหม่เลยวะ
เอามาเลยแม่ นี่นี่นี่เอาผ้าตก
ยวกยวกแม่ ยวกพี่น้อง เฮ้ย น้ำลายไหล
เอามือเปียกออกมาใส่ใส่ลูก
พี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหล เฮ้ย ตำกระบอนแดดๆแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวมุง โพดโพ
ทุกข์ยากแห้งพี่น้องเอ้ย ได้แหละ
อย่าเว้าทุกอย่างแม่จักน้อย สิมีดราม่าเกิดขึ้น บ่มีเงินซื้อว่าสิว่าทุกข์
มีเงินซื้อเนาะ พี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้อว่าสิจักน้อยสิว่าทุกข์มีเงินอยู่ก็ยังสิว่าทุกข์ว่าซั่นเอ้า บ่มีเงินมีเงินอยู่แต่ว่าบ่มีเงิน
พิมพ์ดูเอิญ
บ่ แค่นั้นมันจะเค็ม เทแม่ เทแม่เทแม่ เทเทเท พี่น้อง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 
ก็มึงพี่น้อง
โอ๊ต เฮ้ย โอ้ ดังแก๊ดแก๊ดได้ขูดคักแล้ว แล้วเบิ่งแล้วส้มตัดกินพี่น้องมันแซ่บสำได พี่น้องมามาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจ๊แหลกกับมามื้อนี้เจ๊ต้อย
สบายดีพี่น้อง
มาซุ่มมาซุ่ม
การฆ่ากิน
มาตูดกินพี่น้อง
กระโตกเลย
ตูดกิน
มองได้มีกินมีเจแหลกับเจ๊ต่อ
นะ มองได้ไม่กินไม่เจแลอยู่หันละ
เฮาคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องกระเพาะขึ้น
มันเป็นยังดอกนั่งเบิ้งเลย
กินบ่ได้ นางเบิงนางเบิงก็แซ่บเลยนะ
ด่างมากกว่า
ฝีมือเฒ่าแม่จักแซ่บหรือจักบ่แซ่บเฮาบ่ได้ซีม
เจ้าแม่
กระเพาะเฮาขึ้น
แซ่บแซ่บ
เออเกี่ยวต้มแช่ไว้ตักมาที่ตักไปกูเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อทางน่ะ
เหมือนพาหลอกพาหวน
มาเนี่ย
พักกับงามแห้งเนาะ เป็ดกับไก่เป็ดกระยางไก่กระยาง งัวกระยาง
จะกอดกัน
นวลเลยจักอยากหรือบ่อยาก
อ้วนมากินตำหุ่ง
เอา
โอ้กูเลียไปบริการเอาลูกหรอกกูว่าคันเจ้า
จำหัว มามา มาเด้อ
แซ่บเลยพี่น้อง
น้ำใหม่มี
ไม่ลง
ถูกคำใหญ่คำจวดตาจวดพี่น้องคำตาจวด
แสบปากลำบากไม่ถูก
กัดมาพี่
ยกขามือแล้วเลย
อ๋อว่ามาสู่กิน
โอ้ขาวอีแม่เนี้ยกูมือ
ตำหงแป๊บ
เอาคือเดียวออกแถวเขา
ตำมาแล้วหลดมันเบิดกับเบิดมัน
จำมุงแซ่บเด้อวันนี้เอิ้นมาเด้อ
แม่นบ่เฮ้ย
หิวข้าวบ่
มามาบ่หิวบ่จักเลย
เดี๋ยวได้กินไปแล้วนะ
กระหึ่งก็ไปกินแซ่บได้
แต่เพิ่ง
ไปกินเดินนะ
แต่เขากินนี่น่าจะวอนเขามากิน
โอ้ยยัง
ใครสิซื้อมาพริกดิบ สั่งมา
ถ้าที่ถือมึงกินดิ
เจ้าว่าอยากเต็มทง มันจะเอามาขายหา
ชื่อเด็กมันมีหัว
คุณเฮ้ยอันเองเห็นอันเขาสะดับมันเขาสั่งเองอยู่
มาซื้อนี่เนาะ
บ้านนี้
เองบริเก็บลงไปขายนะ
โฆษณาขายมักพริกให้ย่าพี่น้องย่าบ่มีเงิน
บ้านนี้ไงยังมาขายนะ
เก็บมักพริกขาย
ของเขาสะดับเนี่ยเขาจะชื่ออยู่ มาบอกเองลงไปขายอยู่เขาใช้โทรศัพท์มัน
เลาะมากจะปลุก อันนอก
เบิดแหละ
ยังเบิด มักพริกนะ ยังว่าไผสั่งในจังสิได้เอามาถือกนะ
อยากได้บางทีเด็ก
มันทำชุกขึ้น
มีอยู่บักปีดิบ
มักพริกเราใหญ่ได้ยาวมักพริกอัน
เอาเพชรไปได้นี่
เพชร
มาปีเดียวกัน
ถามจะเรียกตาม
ไปเนาะดีแล้ว
หมดไปยังแบบแต่งตัวงามอยู่มัน
เอา
เบิดงานมันเจเลยนะพี่น้อง
โสดบ่
บ่มีไฟซอส
โสดอยู่
ผัวบ่มี
แม่น
หากไม่ลูก
โสดเสมอเมื่อเจอใหม่ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเก่าสิหนาว
อย่าอย่า
เมื่อนะเฮ้ยสิเล่าให้ฟัง
ตกกลับมาแล้ว
เล่าพืชอันนั้นก่อน ไปเต้นบุญนะบ่
อืม
เต้นผู้บ่าววัยรุ่นโอ้ยแนมแล้วแนมอีกอยู่กับหมู
<laughs>
เออ
ไปบุญมันนะบอกบ่
เขาไปบ่
เออ
ไปช่วยว่ามือยังขึ้นหมดนะ
กลางคืนก็ไปกลางเว้นก็ไป
บุญกลุ่มข่าวบรรณบอพี่น้องพี่น้องอาจจะเห็นอยู่ใน
ไปอะไร เออ
คลิปเฮาเอาลงอยู่พี่น้องพาพี่น้อง
เป็นผู้บ่าววัยรุ่นรุ่นน้องรุ่นลูกสมนะ
หล่อเลย
รอเฮ้ย พากันแซวกันหลินอยู่ แต่ก็เป็นตา
ม่วนอยู่คนหลายอยู่
หลายอยู่
หลายเลย ยังสิบ่หลาย
คนเนาะ
นกเขียดไหนจะมาลืมใส่กระเบื้อง
อันนี้มาฮอดเก็บของอย่าง
มีกระโปรงอยู่เนาะ
ตอนเลิก ตี 3ชื่อลูกศิษย์เขาจะปิดเบิด
ใส่อยู่ยังตาหนาลูกสิ
เอาทางสีบ่มา รถ
ใช่
ไปนอกมา
รถสี
โอซีนะ
บ่แม่นอันบ่แม่นเอ้ยนาดบ่มา
มาถ่ายคลิปบ่
เออ
มาถ่ายคลิปมาแล้ว บอกเลยเออมันมาอันนั้นมาเบิ่ง
เอาบ่กินติ
คืออยาก
มือกล่องใจดี
อีหยังยาว
อากาศอุ้มนอกค่ะนะ
บ่คือแท้บ่
มันสั่นมันเศร้ามันเขย่า เพชรบ่
บ่เพชรพอดีนะเฮ้ย
พอดีอืม
มันลงกลเข้มเข้ม
ว่าอยู่ห้องใส่น้ำปลาจ้าฮือว่ะ
เข้มแซ่บ
กูบอกพอดีนะเฮ้ยเนาะ
เข้มแซ่บฮะ
แกนัวว่ะสิ
คันบ่เข้มแซ่บมันบ่แซ่บ เข้มน่ะคือแซ่บโลดแหละ
กินแล้วสัญญามันแม่นปวด
ไปยัง
ลอง
เบิดบ้านเบิดเมืองนะหัวคำยังบ่ได้ว่าสมัครเลย
ว่าไปตะเกียบแท้
อืม
ดองไฟอีกเลย
กูเกลียดได้นะเฮ้ย
ว่าไปแหละ
ลองแล้วก็เนาะ มันบ่แม่น
สามดองเลย
บ่ทันเว้า ได้เห็นนะสี่ดอกไง
เอ้าเอือ
เจ้าว่าจะเอาเงาะมันไม่แม่นได้ดอกอีมุ้ยได้บ่แม่นดอกอีไข่
ดองอีมุ้ยวะ
อืม
สี่ทั้งอีดีฮะ
ไก่จะกินแล้ว
อืม
เมื่อเจ็บช้ำกับบักปอ
อืม
ดีใช่
อีดีบอกว่า
มึงบอกน้องได้
อันนี้เอาบอกแล้ว อันยังเขาที่เขา
อืมออกมาอะไรมันใหญ่อยู่ว่าน้ำ
ดองน้องอันนี้ งานแต่งจะเร็วๆนี้แหละค่ะแฟนคลับถามมาว่าน้องอันนี้อายุเท่าไหร่18ค่ะ เป็นหยังจึงบ่ได้เรียน ไม่มีตังค์ พี่น้องเอ๋ยนี่แหละบ้านนอก จักสิหาหยังมันบ่มีรายได้เลย ก็เลยบ่ได้เฮียน
บ่มีเงินแล้วบ่ได้เฮียนพี่น้องเอ้ย
แต่เฮาก็ยังบ่ได้เฮียน พี่น้องเอ๋ยย้อนบ่มีตังค์
เฮ็ดนากินข้าวแล้วก็นอน
คันสิว่าทุกข์จะน้อย สิดราม่าเกิดขึ้น ว่าบ่มีเงิน พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเฮียน
บ่ได้ถูกดอกพี่น้อง
บ่มีเงิน
มีเวลาอยู่
บ่ได้สุกเขาก็ไม่กินเงินก็ไม่อยู่บ่มีเงินใส่ชื่อ
แต่
ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะเฮียนก็
ค่ะ เออจะมาผัดเก็บนั่นจะมาผัดเก็บนี่
ก็หดปสองปสามเลยออกพี่น้องเอ้ยเขาบอกมันมีเงินส่งลูกเรียน
เจเละแห้งเต็กพี่น้องเขาปสีเอาไก่เล็กออก
อืม
มันไป
สองลบสามลบแบบ
อย่าง ปลาตัว
ป้าตัวถ้าพอไปเลย
พอเฒ่าจะคืออิ่มไว้แท้ พอเสียงดังอ่อยพอ
คนนั่งบ่เป็นให้มันนั่งเอาเนาะ
บ่มักตำหุ่งเลยมา
ตัวนี้กินข้าว เป็นกระตุ้นคือหมูแหละ
แต่จริงเขาก็บ่ได้กินหลายในวันหากแก๊กตุ๋ยใส่
บ่ได้ก่อนทันได้กินเต็มที่เลยได้
อะไร ก็กินเพราะกันนี่ล่ะ บางมื้อบ่ได้กินข้าว
เบิ่งแล้วคือกินข้าวแช่บเนาะ
เมื่อวานนี่บ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเพล
กินได้ตลอด ไปอยู่บนมือ
ผมแซ่บ
ถ้าไม่เจ็บมันจะเป็นใส่เนาะ
กันว่าตะเว้นเพียงเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเป็นเทนเฮือนนะ
แซ่บ
ป้าขนมก็เป็นอะไรเด้อดึงหัวออกก็บอก
เป็นได้กินที่เป็นหยอมนุ่มเลยนะ
ยุ่มบ่แล้ว
กินเลยนะเฮ้ย
อันนี้ยุ่มบ่ได้ศพมันเวอร์
เผ็ดเลย
ถ้ามันกินเพชรนั่นเดี๋ยวนี้กระเพาะจะขึ้น ห้องแต่เฮงเราไปซักยานะ กระเพาะลำไส้
แต่จะหกมืออย่าดีแล้วก็
เป็นยัง มันสมอปะ
มาชมมอกยาดีกระเพาะแล้ว
อย่าดีมันสมอ
พี่น้อง เกี่ยงบอ เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งน้องเอินเด้อพี่น้องเด
สบายดีพี่น้อง
สบายดี้พี่น้อง
อ ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงสุขสุขคน